วันนี้นะครับเราจะมารีวิวในส่วนของ Ultrahuman M1 นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่า Ultrahuman เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Ultrahuman Ring Air และหลายๆคนอาจจะได้มีโอกาสได้ใช้แล้วด้วยซ้ำนะครับผม แต่วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมารีวิวกันนะครับก็คือว่า Ultrahuman M1 อาจจะมีคำถามนะครับว่าไอ้ M1 เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับผม เรามีการ quantify ในส่วนของการออกกำลังกายไปแล้ว เรามีการ quantify ในส่วนของการ recovery ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเรื่องการกินล่ะ เราจะทำยังไง เราสามารถ quantify มันได้อย่างไรนะครับ วันนี้แหละครับ Ultrahuman M1 เนี่ยนะครับคือคำตอบที่ทุกคนตามหากันอยู่นะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยนะ obvious มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการแปะไว้ที่ใต้แขนของเราตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อเราแปะไว้ที่ใต้แขนนะครับ และเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของมันแล้วเนี่ยนะครับ Ultrahuman M1 ตัวนี้นะครับ จะบอกปริมาณกลูโคสในร่างกาย real time ณตอนนั้นๆเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรานอนหลับอยู่นะครับสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้นะ หรือตอนเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งข้าวเนื้อสัตว์นะครับผมเราจะเห็นปริมาณกลูโคสในเลือดของเราเนี่ยแบบ real time กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาก็จะมี upper limit กับ lower limit อยู่นะครับของแต่ละคนนะครับที่เขาแนะนำถ้าเกิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าเกิดว่าเรากินมากๆเกินไปใช่ไหมครับปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดมันจะสูงมากขึ้นนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่ดีต่อร่างกายนะครับร่างกายเราเนี่ยก็จะพยายามกำจัดน้ำตาลที่มันสูงเกินไปนะให้มันร่วงต่ำลงมานะครับซึ่งเราก็เรียกว่า glucose crash นะครับผมซึ่งบริเวณนี้นะครับมันจะทำให้เราเกิดอาการที่เรียกว่ามันโหยเนาะเคยใครเคยเป็นบ้างไหมเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปอิ่มมากๆแล้วแบบพอหลังมื้ออาหารแล้วแบบว่าเอ๊ะเราโหยอะเหมือนเราอยากได้อะไรบางอย่างอะอยากกินขนมอยากกินช็อกโกแลตอยากกินอะไรอย่างเงี้ยครับอาการเหล่านี้นะครับมันมาจากสิ่งนี้นี่เองนะครับผมซึ่งนั่นก็จะทำให้เราสะสม fat นะครับเข้าไปในบริเวณในร่างกายของเรา แล้วไปโผล่ออกที่พุงนะครับผมนั่นเองนะครับคือเป็นสาเหตุนะครับสำหรับวิธีการเนี่ยใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับก็แกะกล่องออกมานะครับผมอ่านคู่มือเล็กๆน้อยๆนะครับเสร็จปุ๊บก็อ่ะโอเคไอตัวถ้วยนี่มาต่อเข้าไปที่บริเวณใต้แขนตรงนี้นะครับใต้แขนของเราตรงนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับมันก็จะติดอยู่อย่างนั้นนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ14 วันด้วยกันนะครับ1วินาทีไม่ขาดไม่เกินนะครับนับตั้งแต่ตอนที่ activate เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีแผ่นแปะกันน้ำเราก็เอาแผ่นแปะกันน้ำตัวนี้แปะเข้าไปนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมก่อนที่เราจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับให้ทำความสะอาดบริเวณใต้แขนของเราให้สะอาดก่อนนะครับผมเพื่อป้องกันการติดเชื้อถ้าจะให้ดีนะครับโกนขนด้วย การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับอันนี้ก็ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับผมเราก็เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปของ Ultrahuman เข้ามานะครับเรากดไปที่เลือกเซ็นเซอร์ Ultrahuman นะครับแล้วเราก็เอามาจ่อที่บริเวณเซ็นเซอร์ที่เราแปะไว้แล้วใต้แขนนะครับมันก็จะทำการเชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเอาละครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้ได้จากเรานะครับ alta24.com สำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ